เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปทางนี้กัน ไปเปิดน้ำก่อน นี่เราเป็น เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว กุหลาบละเด้อ ต้นนี้มันต้องตัดเลยนี่ แม่งอีหยัง โอ้ย ปลาเหรอ มันตัวใหญ่อะไรขนาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเด้อ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ย เอ้ย สวัสดีสี่ท่าน เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเด้อ มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ นะ ขี้คร้านออกไปมันไง สวัสดี 19 ท่านค่ะ กำลังเกี่ยวข้าวกันเลย เนี่ย เดี๋ยวกำลังมาทางนี้ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ โอ้ย พาไปเบิ่งไกลๆ พาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวใกล้ๆ กุหลาบมาเด้อ ฮักไปช้ำไป ได้ สวัสดีสี่ท่านค่ะ เขาจะเอารถมาใส่ข้าวพร้อม พุ้น รถเกี่ยวข้าวสองคัน มันไงซะเลยล่ะ เฟียงหลายๆ เป็นตาเอาเฟียงดีเนาะ เอาไว้ทำสวน มันเขาเจ้าก็เป็นทีมงานอีหลีแหละเนาะ ข้างๆ ที่เกี่ยวบ่ถึงเขาเจ้าก็เกี่ยวให้ บ้านเฮาเขาเจ้าบ่เฮ็ดดีปานนี้เด้ ว่าแล้วก็ได้ บ้านเฮา โอ้ย ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นฮ้อมเกี่ยวข้าว รถบรรทุกสองคันนะ เห็นไหม มื้อนี้บังเอิญมาสวนเด้อนี่ ได้เจอเขาเจ้าเกี่ยวข้าว เป็นบุญอีหลีแหละ พุ้น เกี่ยวไปฮอดพุ้นละ เขาเจ้าย่างนำก้นเฮ็ดหยัง ไล่หนูบ่ เกี่ยวข้าวน้อย เกี่ยวข้าวที่มันเกี่ยวบ่ถึงอะ โอ้ย ฮ้อนเด้ พุ้นหอมวนมา นานี่เขาเจ้าเซาเลยนี่ เขาเจ้าสองแปลงนี่เขาเจ้าเซา เขาเจ้าเซาเฮ็ด ชาวนาแต่ไม่มีที่นาทำ แต่ไม่มีที่นาเป็นของตัวเอง มีอยู่แต่ว่ามันมีบ่หลายคือเขา ส่วนมากสิมีแต่แบบที่คนรวยจั่งซี้ที่เขาบ่เฮ็ด สวัสดี 16 ท่านค่ะ โอ้ย ข้อยฮ้อน ข้อยต้องเสียสละเพื่อหมู่เจ้าเลยนี่ ให้หมู่เจ้าอยาก เจ้าเห็น ไอ้ข้อยซูมมัน พุ้นหอมมาอีก โอ้ย 11 ท่าน ขอบคุณค่ะ ฮอมเกี่ยวข้าวค่ะ บ้านเพิ่นดอก พอดีมาเจอพอดี ก็เลยไลฟ์สดให้เบิ่ง อยู่ระแหงลาดหลุมแก้วค่ะ อยู่ระแหงลาดหลุมแก้ว ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ฮ้อน วันฝนสิตก แต่ฝนตกมาแล้วมึงเอ้ย แล้วมึงเอ้ย แถวนี้ถ้าฝนมาเขาเจ้าบ่นโลดเลย บนหลวงพ่อดำ วัดอะไรนะ วัดบัวแก้วเกสรนั่นวะ เอ้ย บ่แม่น วัด เออ ใช่ วัดบัวแก้วเกสร วัดบัวแก้วเกสร บนหัวหมู อย่าให้ฝนตก <laughs> ศักดิ์สิทธิ์มาก เขาบอก หลวงพ่อดำที่วัดบัวแก้วเกสร สมัยก่อนเขาเรียกวัดระแหง เปลี่ยนเป็นวัดบัวแก้วเกสร คนพื้นที่ คนพื้นที่เขาจะรู้ เมื่อก่อนนี้เราไม่ใช่คนพื้นที่ เขาถามว่าวัดระแหงอยู่ที่ไหน เราก็บอกไม่รู้ <laughs> ที่แท้ก็คือวัดบัวแก้วเกสรนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ พู้นหอมสิมาแล้ว หอมจะมาแล้ว คุมื้อนี้บ่ต้องใช้คนเกี่ยว ใช้รถอย่างเดียว เครื่องจักร เครื่องจักร สวัสดีเก้าท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ มื้อนี้ข้อยเว้าม่วนม่วน <laughs> มื้อนี้ข้อยเว้าม่วน มายืนหลายก็ปวดขา ผู้เฒ่าซั่นล่ะเนาะ ผู้เฒ่ายืนหลายก็ปวดขา ดำไฮ่ดำนาข้อยก็ผ่านมาเบิดแล้วเด้อ บ่แม่นข้อยบ่ผ่านเด้ ดำไฮ่ดำนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเด้อ สิบอกให้ กว่าสิผ่านจุดนั้นมาได้ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตอีหลีแหละ เมื่อย ม่วนก็ม่วน สวัสดีสองท่านค่ะ ต้องหลบ ต้องหลบจักหน่อย มันสิขี้ไงถูใส่หน้า ขี้ไงถูใส่หน้า ถ้าเต็มตรงนั้นเขาก็จะไปเทใส่รถ เทใส่รถแล้วก็ไปขายเลย ไม่ต้องตาก มาแล้ว มาแล้ว ไม่ค่อยหลบกัน <coughs> เดี๋ยวต้องผ่านทางนี้ ยืนถ่ายเหมือนรถแห่เลย ฝนจะตก มาแล้ว มาแล้ว ไปยืนข้างนอกนี่นะ มันพุ่งใส่หน้าเลยนะเนี่ย ไงง่อง ไงง่อง นกกับพ่อนก ไปละ รอบหนึ่งเต็มพอดีเลยมั้งอะ เข้าหน้าหมด เข้าหน้าหมดเลย มาอีกคันแล้ว ต้องหลบ เพราะมันจะพุ่งใส่หน้า ต้องหลบหน่อย โอ้ มันไง มันไง <laughs> นกเอี้ยงเหรอ เพราะนกเอี้ยง เข้าหน้าหมดแล้วเนี่ย โอ้ สิทนได้บ่นะแพรเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ไป พุ่น ข้อยเมื่อยขา ไปนั่งนะ โอ้ย เมื่อยขา บ่ออกไปส่องเนาะ ขี้ไง มันเข้าหน้า เข้าหน้าข้อย สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ